ใช่สรุปแล้วคือรับความจริงไม่ได้จริงเกินไป แบบกรี๊ดอะกรี๊ดเลยโอ๊ยไม่ได้ความจริงโอ๊ยความจริงไม่เอาไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังความจริงไม่ได้มันมากเกินไปโอ๊ยจริงเกินไปไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่าเลย จริงเกินไปไม่ได้ฟังไม่ได้อย่าเอาความจริงมาให้ฉันฉันรับไม่ได้มันจริงเกินไปฉันไม่รับ
หมอดู ก็ไปว่าเขาเป็นเดรัจฉานวิชา พระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่จะเป็นพุทธเจ้านี่ก็มีพุทธธรรมนาย ว่าจะเป็นพุทธเจ้าหรือเป็นจักรพรรดิ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้คนเนี่ยไปด่าว่า คฤหัสถ์เป็นเดรัจฉานวิชาต้องแยกให้ถูก เพราะนั้นตัวคุณเองอ่ะต้องปรับปรุงปากคุณก่อน แล้วปรับปรุงสมองคุณด้วยอย่าปากไว คุณปากไวเลยเขาเรียกว่า ปากมือเร็ว
อะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ มึงฟังจริงปะเนี่ย กูบอกว่าการพยากรณ์ทำนายทายทักตามหลักคำสอนพระเจ้ามีไหมมีโดยอาศัยอะไรฌาน แต่อาศัยตำรับตำราที่มีอยู่นะมันหลู่ดูถูกกูแค่พูดว่ามันจริงไม่จริงยังไงกูไม่ได้ดูถูกอะไรเลยกูแค่ยกตัวอย่างอธิบายให้ความหมายให้เหตุผล ก็ในเมื่อมีคนมาถามกูก็ตอบไงไม่มีคนมาถามกูจะตอบทำไมล่ะ มึงก็อย่าให้มันมาถามไปอุดปากมาสิว่าอย่ามาถามกูใครมีความเชื่ออะไรไม่ต้องมาถามกูอ่ะฟัง อ่ะทุกคนตั้งใจฟังนะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ตั้งสตินะทุกคนหายใจเข้าพุทหายใจออกโธตั้งสติ ตั้งสตินะแล้วฟังกู ฟังกูนะ มึงเชื่ออะไรเชื่อไป แต่มึงอย่ามาวุ่นวายกับกู ไปอุดปากอีพวกที่เชื่อ อย่าให้มันมาถามกูสงวนความเชื่อของมึงไว้ให้ดีแล้วไปช่วยกันบอกต่อๆกันอีพวกที่มีความเชื่อแบบเดียวกันอย่าสารแหนเข้ามาถามกู เพราะถ้าถามกูกูตอบ ถ้ารับคำตอบกูไม่ได้อย่าสารแหนมาถาม กูไม่เคยแสดงความเห็นอะไรลอยๆต้องมีคนถามกูจึงตอบ ไม่ถามไม่ตอบดังนั้นล่ามโซ่ คนที่มึงเชื่อด้วยกันแบบเดียวกันอย่าให้เข้ามาถามกูคุมกันเองให้ได้ หลายคนด่ากูว่ากูเนี่ยคุมด้อมตัวเองไม่อยู่ปล่อยให้ด้อมตัวเองเนี่ยออกไปด่าชาวบ้านได้เวลามึงคุมด้อมความเชื่อมึงแล้วนะ ด้อมทุย กูนี่ล่าสุดกูได้ด้อมทุยไปแล้วนะเดี๋ยวกูทำป้ายด้อมทุยกูซื้อควายมาเรียบร้อยแล้วกูพูดอะไรกูทำตามนั้นมึงรอดูโทษด้อมทุย ควายตื่นทำเขาทำป้ายกูเรียบร้อยเดี๋ยวกูปักป้ายรอได้เลย ได้เวลาพวกมึงคุมด้อมมึงได้แล้วนะคุมด้อมตัวเองให้ได้ นะ คุมด้อมตัวเองซะ อย่าให้เข้ามาถามเรื่องความเชื่อกับกูถ้าถามกูตอบ ถ้าไม่อยากให้กูตอบอย่าถาม ตั้งสติ กูไม่เคยแสดงความเห็นเรื่องอะไร โดยปราศจากคนถามไม่ถามไม่ตอบ ถามเมื่อไหร่ตอบเมื่อนั้นตอบตามสไตล์ตอบตามลักษณะ แล้วกูเห็นหลายคน แม้แต่คนที่ฟ้องร้องกูก็เอาไปพูด ว่าอะไร ว่ากูเนี่ยด่าทุกคนที่เข้ามาตั้งคำถาม ใช่กูด่าทุกคนเพราะเวลาตอบคำถามกูต้องด่า รับไม่ได้อย่าถามง่ายนิดเดียวเงื่อนไขมันมีเงื่อนไข มึงทำตามเงื่อนไขเขาไม่ได้สารแหน่เข้ามาทำไม แล้วกูตอบคนที่ยินดีให้กูด่าเขาเต็มใจโดนด่ามึงไปสารแหน่อะไรกับเขา กูด่า A I B I C I D I G I F คำถามคือ I F I G คำถามคือมึงเดือดร้อนอะไรแทนเขา เกี่ยวอะไรกับมึงไม่เกี่ยวสารแหน่ เนี่ยปัญหามึงคือสารแหน่ ดังนั้นไม่อยากให้กูพูดเรื่องอะไรคุมคนของมึงให้ดีคุมความเชื่อมึงให้ดีอย่าสารแหน่เข้ามาเพ่นพ่านในนี้เพราะถ้าเข้ามาเพ่นพ่านในนี้กูพูด แล้วกูพูดแรงกูพูดหนักกูพูดจริงกูพูดไม่มีใครคัดง้างได้ อ้าว ปันเลยแต่อย่ามาด่ากูทีหลังไม่ได้เพราะกูพูดแล้วว่าไม่เชื่ออย่าถาม ไม่อยากได้ยินคำตอบอย่าถาม พูดตลอดเวลาไม่ฟัง สิวหนูเยอะมากเลยค่ะทำไงดีคะแดกเข้าไปสิ เอาจริงๆนะอาจารย์เนี่ยพูดเงื่อนไขกลุ่มเราชัดมากเลยนะ ไม่อยากโดนด่าอย่าถาม เข้ามาแล้วต้องโดนด่าทุกคนทุกคำถามเกือบทุกคำถามต้องโดนด่า เงื่อนไขชัดเจนมาก แล้วที่มากไปกว่านั้นกูพูดอยู่ตลอดเวลาว่ากูไม่ได้ด่าเจาะจงตัวใคร กูแค่ขอยืมคำถามเพื่อมาตอบคำถามแล้วด่าต่อเหตุปัจจัย พูดไม่รู้จะพูดยังไงก็ไม่เข้าใจ หาว่ากูด่ากาดไปหมด กูก็พูดอยู่ว่ากูขอยืมคำถามกูไม่ได้อ่านชื่อด้วยซ้ำว่าใคร คำถามเป็นพันคำถามกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครถามกูจะด่าใครก่อน เขาเล่นอินเทอร์เน็ตเป็นหรือเปล่าอ่ะเขาเล่นโซเชียลเป็นไหมนั่นคือตั้งคำถามกูตั้งคำถามกับกลุ่มด้อมนี้มากเลย ด้อมไม้เท้าเนี่ย ด้อมเฒ่าชะแลแก่ชราด้อมความเชื่อผิดความเห็นผิดด้อมยึดติดกับเรื่องเก่าๆย่อมยึดติดกับประเพณีวัฒนธรรมแบบไม่งูลืมหูลืมตางมงายไร้สาระ บอกว่าทุกอย่างเป็นความจริงแต่ก็บอกว่าต้องยึดตามประเพณีด้วยเอาสรุปจะเอาความจริงหรือจะเอาประเพณีกูงงไปหมดแล้วเนี่ย งงไปหมดไม่รู้จะเอาอะไร อะไรเป็นอะไรกูงงไปหมด ทุกวันนี้กูก็งงมหัศจรรย์ไปหมดว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอะไรเป็นอะไรกูงงไปหมด กูก็พูดอยู่ตลอด ไม่อยากโดนด่าไม่ต้องสารแหน่เข้ามา ฮัลโหล จ้า ได้จ้า ได้จ้า สวัสดีจ้า ใช่สรุปแล้วคือรับความจริงไม่ได้จริงเกินไป แบบกรี๊ดอะกรี๊ดเลยโอ๊ยไม่ได้ความจริงโอ๊ยความจริงไม่เอาไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังความจริงไม่ได้มันมากเกินไปโอ๊ยจริงเกินไปไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่าเลย จริงเกินไปไม่ได้ฟังไม่ได้อย่าเอาความจริงมาให้ฉันฉันรับไม่ได้มันจริงเกินไปฉันไม่รับ มึงเคยเห็นไหม ทุกวันนี้สังคมกำลังเป็นอย่างนี้ไม่เอา ไม่รับ บางทีรู้สึกในใจด้วยนะว่าเป็นความจริงเมื่อวานกูฟังสัมภาษณ์นะ ความจริงเขาพูดเลยความจริง ความจริงแหละมันเป็นสัจจะความจริง อ้าวแล้วกูพูดสัจจะความจริงกลายเป็นเรื่องผิด รับไม่ได้ เขาจะเริ่มแล้วยังเนาะ ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวเขาคงขยับออกมากันเองแหละ เดี๋ยวรอตอนขึ้นเมนทีเดียวก็ได้ เมนเขาอยู่ไหนอ่ะ นี่เหรอ
ไม่ใช่ว่าอ๋อผมนึกว่านี้เป็นเมน
อันนั้นโบสถ์
โอ้
น่าจะใช่อันนี้มั้งแต่ทำไมมันดูไม่มีอะไรเลยว่าตรงนั้นทำไมมันดูเงียบเชียบไฟก็มืดตื้น
นั่นสิครับเขาไม่จัดอะไร